ติดตามรับฟังช่วงเพลินตำนานได้ทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์ทางรายการสบายสบายสไตล์สวทสระแก้ว เอฟ เอ็ม หนึ่งร้อยสามจุดสองห้า เมกะเฮิรตซ์
ฉะเชิงเทราวิจิตรโสภิตตระการแสงพระธรรมนำน้อมชื่นบานพ้องชนสำราญพระรื่นใจ
จังหวัดฉะเชิงเทราหรือที่นิยมเรียกกันว่าเมืองแปดริ้ว เคยเป็นเมืองหนึ่งที่อยู่ในอำนาจการปกครองของขอมมาก่อนในสมัยอิทธิพลของอาณาจักรลพบุรี เมืองฉะเชิงเทราตั้งอยู่สองฝั่งแม่น้ำบางปะกง เป็นไปได้ว่าชาวเมืองสมัยโบราณอาจจะเรียกชื่อแม่น้ำบางปะกงว่า คลองลึกหรือคลองใหญ่ตามลักษณะที่มองเห็น แต่โดยอิทธิพลของขอมจึงได้เรียกชื่อแม่น้ำเป็นภาษาเขมรว่าสตึงเตรงหรือ ชะทึงเซา ซึ่งแปลว่าคลองลึกนั่นเอง คันเรียกกันไปนานๆเสียงก็เลยเพี้ยนกลายเป็นฉะเชิงเทรา แต่ก็มีความเห็นที่แตกต่างกันออกไปว่า ชื่อฉะเชิงเทราน่าจะเพี้ยนมาจาก แสงเฉาหรือแสงเฉา หรือ แสงเสา อันเป็นชื่อเมืองที่สมเด็จพระบรมราชาธิราช เสด็จไปตีได้ตามพระราชพงศาวดารฉบับหลวงประเสริฐกล่าวไว้ว่า มากกว่าส่วนความเป็นมาของแปดริ้ว ก็มีเล่าขานกันมาหลายกระแส บ้างก็ว่าได้ชื่อว่าเมืองแปดริ้วก็เพราะขนาดอันใหญ่โตของปลาช่อนที่ชุกชุม เมื่อนำมาแล่จะต้องแล่ถึงแปดริ้ว บ้างก็ว่ามาจากนิทานพื้นบ้านเรื่องพระรถเมลี เล่าว่ายักษ์ฆ่านางสิบสองแล้วชำแหละศพออกเป็นชิ้นๆรวมแปดริ้ว แล้วทิ้งลอยไปตามลำน้ำท่าลาด สำหรับข้อสันนิษฐานการตั้งเมืองฉะเชิงเทรา ปรากฏครั้งแรกในสมัยกรุงศรีอยุธยา ในฐานะหัวเมืองชั้นในหรือเมืองจัตวาในแผ่นดินสมเด็จพระบรมไตรโลกนาถ แต่สำหรับหลักฐานทางประวัติศาสตร์ปรากฏชัดเจนในสมัยพระนเรศวรมหาราช ที่ใช้เมืองฉะเชิงเทราเป็นที่รวบรวมไพร่พลเมื่อปีพ.ศ. สองพันหนึ่งร้อยสามสิบหก ด้วยชัยภูมิของเมืองที่เหมาะแก่การทำสงครามกองโจร ทำให้ฉะเชิงเทราเป็นเมืองหน้าด่านที่ใช้ป้องกันศัตรูปกป้องเมืองหลวง จวบจนสู่การปกครองระบอบประชาธิปไตยในปีพ.ศ. สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบห้า และในปีพ.ศ. สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบหก มีการกระจายอำนาจจากส่วนกลางสู่ส่วนภูมิภาค คำว่าเปลี่ยนจากจังหวัด มีผู้ว่าราชการจังหวัดเป็นผู้ครองเมือง หลังจากนั้นในปีพ.ศ. สองพันสี่ร้อยเก้าสิบห้า ซึ่งเป็นปีที่มีการตั้งภาคครั้งสุดท้ายของไทย ฉะเชิงเทราได้รับเลือกเป็นสถานที่ภาคมีเขตความรับผิดชอบ แปด จังหวัด ซึ่งนับเป็นบทบาทที่สำคัญของประวัติศาสตร์การปกครองของจังหวัดฉะเชิงเทรา ติดตามประวัติศาสตร์เมืองฉะเชิงเทราได้ในตอนต่อไปครับ ฉะเชิงเทรา กับแปดริ้ว คือสองชื่อที่เรียกขานเมืองนี้ ฉะเชิงเทราเป็นชื่อที่ใช้ในทางราชการ ส่วนแปดริ้วเป็นภาษาท้องถิ่นที่ชาวบ้านใช้เรียกกันมาช้านาน ซึ่งทั้งสองชื่อต่างก็มีเรื่องเล่าขานถึงความเป็นมาอย่างหลากหลายและมีสีสัน ชื่อฉะเชิงเทรา มีต้นเค้าหนึ่งมาจากหนังสือชุมนุมพระนิพนธ์ภาคปกิณกะภาคหนึ่ง ในพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว ซึ่งมีความพาดพิงถึงเมืองฉะเชิงเทราว่า ชื่อบ้านเมืองเหล่านี้เป็นชื่อไทยบ้าง ชื่อเขมรบ้าง เป็นสองชื่อทั้งไทยและเขมร อย่างเมืองฉะเชิงเทรา เป็นชื่อเขมร แปดริ้วเป็นชื่อไทย นักประวัติศาสตร์และนักโบราณคดีบางท่านจึงมีความเห็นว่า ฉะเชิงเทราน่าจะเพี้ยนมาจากคำเขมรว่าสตรึงเตรงหรือโชทึงเซา ซึ่งแปลว่าคลองลึก ความเห็นนี้คงอาศัยเหตุผลทางภูมิศาสตร์ด้วย เพราะเมืองฉะเชิงเทราตั้งอยู่สองฝั่งแม่น้ำบางปะกง เมื่อครั้งที่ขอมยังมีอำนาจปกครองแผ่นดินไทยอยู่นั้น เมืองนี้เป็นเมืองหนึ่งที่อยู่ในอำนาจการปกครองของขอมมาก่อน เป็นไปได้ว่าชาวเมืองในสมัยโบราณอาจจะเรียกแม่น้ำบางปะกงว่า คลองลึก หรือคลองใหญ่ตามลักษณะที่มองเห็น และด้วยอิทธิพลเขมรจึงได้เรียกชื่อแม่น้ำเป็นภาษาเขมรว่าสตึงเตรงหรือโชซึงเซา ครั้นเรียกกันไปนานๆเสียงก็เลยเพี้ยนกลายเป็นฉะเชิงเทรา เมืองที่อยู่บนฝั่งแม่น้ำก็พลอยได้ชื่อว่า ฉะเชิงเทราไปด้วย อย่างไรก็ตามคนจำนวนมากมักมีความเห็นต่างออกไปว่า ฉะเชิงเทราน่าจะเพี้ยนมาจาก แสงเชาหรือแชงเซา หรือแสงเซา อันเป็นชื่อเมืองที่สมเด็จพระบรมราชาธิราชเสด็จไปตีเมืองต่างๆได้ ตามที่พงศาวดารฉบับหลวงประเสริฐกล่าวไว้มากว่า เพราะการออกเสียงใกล้เคียงกันมาก ยิ่งเมื่อประกอบความคิดที่ว่าเมืองตั้งขึ้นในตอนต้นกรุงศรีอยุธยา อันเป็นเวลาที่ชื่อเสียงเรียงนามต่างๆน่าจะเป็นคำไทยหมดแล้ว โดยเฉพาะเมื่อเทียบกับเมืองอื่นๆที่เกิดขึ้นในเวลาใกล้เคียงกัน อย่างเช่นนนทบุรี นครชัยศรี และสาครบุรี ซึ่งล้วนแต่มีเชื้อสายไทยอิทธิพลอินเดีย ยิ่งทำให้น่าเชื่อว่าเมืองนี้ไม่ใช่คำเขมร หากแต่เป็นคำไทยที่เพี้ยนมาจากชื่อเมืองในพงศาวดารนั่นเอง ติดตามประวัติเมืองฉะเชิงเทราได้ในตอนต่อไปครับ สำหรับความเป็นมาของชื่อเมืองแปดริ้ว ต่างก็มีตำนานเล่าขานกันมาหลายกระแสไม่แพ้กัน บ้างก็ว่าเมืองนี้แต่ไหนแต่ไรมาเป็นเมืองอู่ข้าวอู่น้ำ ในลำน้ำอุดมสมบูรณ์ไปด้วยสัตว์น้ำนานาชนิด โดยเฉพาะปลาช่อน ซึ่งเป็นปลาน้ำจืดรสดีนั้นมีชุกชุมและขนาดใหญ่กว่าในท้องถิ่นอื่นๆ จนเมื่อนำมาแล่เนื้อปลาทำปลาตากแห้ง จะแล่เพียงสี่ริ้วหรือห้าริ้วตามปกติไม่ได้ ต้องแล่ออกถึงแปดริ้วถึงจะหมดตัว เมืองนี้จึงได้ชื่อว่าแปดริ้ว ตามขนาดใหญ่ของปลาช่อน ซึ่งเป็นเอกลักษณ์เฉพาะตัวของเมือง นอกจากเรื่องปากท้องซึ่งเป็นเรื่องใหญ่ และมีอิทธิพลต่อความคิดของชาวบ้านอย่างมากแล้ว นิทานพื้นบ้านซึ่งมีเนื้อเรื่องค่อนข้างผาดโผนก็มีส่วนสร้างความเชื่อถือในเรื่องชื่อเมืองได้เหมือนกัน คนในท้องถิ่นพนมสารคามเล่าถึงเรื่อง พระรถเมลี ซึ่งเป็นนิทานเรื่องหนึ่งในปัญญาชาดกว่า ยักษ์ได้ฆ่านางสิบสองแล้วลากศพไปยังท่าน้ำในบริเวณคลองท่าลาด แล้วชำแหละศพออกเป็นริ้วๆรวมแปดริ้วด้วยกัน แล้วทิ้งลอยไปตามลำน้ำท่าลาด ริ้วเนื้อริ้วหนังของนางสิบสองลอยออกมายังแม่น้ำบางปะกงไปจนถึงฉะเชิงเทรา เมืองนี้จึงได้ชื่อว่า แปดริ้ว ฉะเชิงเทราในอดีตถือกำเนิดขึ้นเมื่อใด ไม่มีผู้ยืนยันได้แน่ชัด แต่จากที่ตั้งของเมืองนักโบราณคดีสันนิษฐานว่า ริมฝั่งแม่น้ำบางประกงแห่งนี้ เมื่อหลายพันปีก่อนน่าจะเป็นแหล่งอารยธรรมสำคัญจากกรุงศรีอยุธยาที่ล่มแล้ว หมายจะไปซ่องสุมกำลังที่เมืองจันทบุรี เพื่อกอบกู้ชาติไทย ทัพไทยถูกทหารพม่าติดตามมาที่บริเวณปากน้ำเจ้าโล ซึ่งเป็นที่ตั้งเมืองฉะเชิงเทราในขณะนั้น จึงเกิดปะทะกันขึ้นแต่ด้วยชัยภูมิของเมืองอันเหมาะแก่การทำสงครามแบบกองโจร พญากำแพงเพชรจึงสามารถตีทัพพม่าแตกพ่ายไป และเดินทางต่อไปจนถึงที่หมาย และภายหลังจากที่ฝึกปรือทหารจนมีกำลังกล้าแข็งแล้ว ก็ได้นำกำลังโดยใช้ฉะเชิงเทราเป็นเส้นทางหนึ่งในการเดินทัพเข้าโจมตีพม่าที่เมืองธนบุรี แล้วขึ้นไปตีค่ายโพสามต้น ซึ่งเป็นค่ายใหญ่ของพม่าที่อยุธยา ทำการกอบกู้เอกราชให้กับชาติไทยได้เป็นผลสำเร็จ ติดตามประวัติเมืองฉะเชิงเทราได้ในตอนต่อไป
ติดตามรับฟังช่วงเพลินตำนานได้ทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์ทางรายการสบายสบายสไตล์สวทสระแก้ว เอฟ เอ็ม หนึ่งร้อยสามจุดสองห้า เมกะเฮิรตซ์